วงจันทร์นะครับการะเกต ชื่นใจนะครับร่วมทำบุญพระป่า100 บาท ปัจจัยหยอดที่ตู้รับบริจาคเลยนะครับนายสุรชัยพัฒนากิจไพบูลย์100 บาทครับสาธุครับ ครับพระป่าครับ ท่านร้อยตำรวจเอกธนากรกาลสินธุ์นะครับร่วมทำพระป่า500 บาทกองครับสาธุครับไปหยอดที่ตู้รับบริจาคเลยนะครับตู้เซฟนะครับ ใช่ครับครับ คุณวราพร การวัดทานรักษานะครับ ร่วมทำบุญทอดพระป่า1 กอง500 บาทครับสาธุครับอนุโมทนาบุญครับ ท่านที่มีปัจจัยเงินสดนะครับ เขียนใบภาวนาแล้วปัจจัยเอาไปหย่อนที่ตู้รับบริจาคนะครับ แล้วก็ใบภาวนามายื่นไปที่กับผมได้นะครับจะได้อนุโมทนาใน บางช่วงบางเวลาที่ สามารถที่จะได้